เรื่องเล่าไม่ควรเล่า นอนหน้าเมรุ ตอนหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกท่านเรื่องนี้เป็นเล่าจากพันทิป ผู้ใช้ชื่อวิทยากรร่อนเร่เขาได้เขียนเล่าว่า ตอนนี้เวลาประมาณตีสี่ครึ่งผมยืนอยู่หน้าห้องพักของรีสอร์ทเล็กๆแห่งหนึ่ง ในเขตจังหวัดนครสวรรค์อากาศเย็นยามเช้ามืดของเดือนตุลาคมช่วงปลายฝนต้นหนาว อาจทำให้หลายคนโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวรู้สึกสดชื่น แต่สำหรับตัวผมมันตรงข้ามอย่างสิ้นเชิง บรรยากาศตอนนี้มันดูหนาวเย็นจนต้องยกแขนทั้งสองข้างขึ้นกระดอก และทำให้ผมหวาดระแวงอยู่นิดๆผมมานอนที่นี่ครั้งแรก มันไม่มีอะไรผิดปกติ ผมหลับสนิทด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ผมกลัวมันเกิดขึ้นณที่ทำงานของผม ใช่ผมกำลังจะออกไปทำงาน ใช่เวลานี้แหละถูกแล้วผมเป็นพ่อค้าขายของตามตลาดนัดสินค้าที่ขายคือหัวหอมกระเทียมพริกแห้งทั้งขายส่งและขายปลีกในแต่ละสัปดาห์จะเวียนไปขายตามตลาดนัดจุดต่างๆเป็นประจำครบสัปดาห์ก็กลับมาขายจุดเดิมเป็นอย่างนี้ตลอด หลังจากเรียนจบและทำงานได้สามปีผมก็ลาออกมาช่วยแม่ขายของเพราะรายได้ดีกว่าผมทำงานนี้มาสองปีกว่าๆแล้วร้านผมเป็นร้านไม่ใหญ่มากไม่มีการจ้างลูกน้องประจำจะมีจ้างบ้างก็อาจเป็นเด็กยกของในช่วงที่ขายดีๆนัดหนึ่งอาจได้ถึงสองคันรถปิกอัพทำกันเองในครอบครัวดังนั้นผมจึงต้องลงขายทุกวันที่มีนัดสำหรับนัดอื่นๆพอมาจากขายแค่ครึ่งวันเช้ายกเว้นที่นี่จะขายดีหน่อยเพราะจะขายส่งด้วยตั้งแต่บ่ายวันเสาร์ไปจนถึง สามสี่ ทุ่ม และต่อเช้าวันอาทิตย์จนถึงเที่ยงโดยจะเน้นขายปลีก ตลาดนัดที่นี่ค่อนข้างใหญ่และคนเดินกันคึกคักโดยเฉพาะเช้าวันอาทิตย์ ส่วนบ่ายวันเสาร์จะมีเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่มาขายส่งเท่านั้นผมไม่รู้ว่าตลาดนัดที่นี่เริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะตอนแม่ผมมาเริ่มขายก็มีตลาดมาก่อนแล้ว แม่เล่าให้ฟังว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบ ปีสมัยก่อนจุดแลนด์มาร์คของตัวอำเภอ ที่เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ และมีพื้นที่กว้างขวางพอที่จะทำตลาดได้ คงหนีไม่พ้น วัดภารกิจของผมก็คือต้องมาถึงวัดซึ่งทำหน้าที่เป็นตลาดชั่วคราวในเวลาประมาณบ่ายสาม ตั้งเต็นท์จัดวางสินค้านิดหน่อย เพราะเน้นขายส่งส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นขาประจำกันอยู่แล้ว จัดของให้ลูกค้าและยกของส่งของทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนลูกค้าเริ่มหมดก็ประมาณ สามถึงสี่ ทุ่มก็เริ่มพักผ่อนและไปตื่นอีกทีตอนตีสี่เพื่อเตรียมร้านสำหรับขายปลีกในช่วงเช้า ผมและแม่ต้องกางเต็นท์ในวัดนั่นแหละ เพื่อเฝ้าของและเผื่อมีลูกค้าขาจรมาซื้อของด้วย แผงขายของที่ผมตั้งอยู่ตรงศาลาสวดศพใช่มันอยู่ตรงหน้าเมรุพอดี เหตุการณ์ที่ผมไม่มีวันลืมมันเกิดขึ้นในค่ำคืนของสัปดาห์ที่แล้ว ย้อนกลับไปเมื่อวันเสาร์ที่แล้ว เวลาตามกำหนดบ่ายสามผมขับรถที่บรรทุกของมาเต็มท้ายกระบะเลี้ยวเข้าประตูหน้าวัดตามปกติ สิ่งที่สังเกตอย่างแรกคือมีรถจอดในวัดมากกว่าปกติหรือไม่ ถ้ามีแสดงว่าที่วัดมีงานซึ่งส่วนใหญ่เป็นงานศพวันเผาและวันนี้ก็เช่นกันสิ่งนี้ทำให้ผมหงุดหงิดเป็นประจำ เพราะว่าผมไม่สามารถตั้งร้านได้ จนกว่างานเผาศพจะเสร็จสิ้นถ้าเป็นงานเล็กๆก็เสร็จเร็วหน่อย ไม่เกินสี่โมงเย็นแต่ถ้าเป็นงานใหญ่บางครั้งห้าโมงไปแล้วยังไม่เสร็จเลย มันทำให้คนค้าขายอย่างพวกผมทำงานยาก เมื่อเริ่มงานก็ต้องรีบและเหนื่อยกว่าวันอื่นๆ แอ เม งองู เอ้ยตายกันอีกแล้ว ผมนึกในใจ จอดใต้ต้นไม้นอนรอในรถก่อนก็ได้ เดี๋ยวคงเสร็จ แม่ผมเอ่ยเหมือนรู้ในความใจร้อน หลังจากมองหน้าผม ผมนอนรออยู่ในรถจนถึงประมาณสี่โมงครึ่ง พิธีการของงานศพจึงเสร็จสิ้นแขกที่มาร่วมงานเริ่มทยอยกันกลับ รถที่ผมบรรทุกสินค้ามาเต็มกระบะถูกขยับไปใกล้จุดจอดลงของประจำ แต่ยังเข้าไปจอดไม่ได้เนื่องจากโต๊ะเก้าอี้บางส่วนยังไม่ได้ถูกเก็บ และยังมีรถมอเตอร์ไซค์ของคนที่ยังไม่กลับจอดขวางทางอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันตรงนั้นเป็นบริเวณข้างๆศาลาธรรมสังเวชอยู่ใกล้กับเมรุซึ่งมีชายคายื่นออกมาพอสมควรขนาดรถกระบะเข้าไปจอดได้สบายสบายผมจอดรถติดเครื่องรออยู่ด้วยความร้อนใจ ทั้งที่ในห้องโดยสารแอร์เย็นสบายเหมือนแสดงความกดดันอยู่ปลายๆระหว่างนั้นผมเห็นลูกค้าประจำขับรถเข้ามาบ้างแล้วบางคนมาถึงก่อนแล้วด้วยซึ่งกำลังยืนคุยกับแม่ผมอยู่ไม่ห่างไปนัก สาเหตุที่ผมไม่ไปยกโต๊ะเก้าอี้หรือเลื่อนรถมอเตอร์ไซค์ออกไปก่อนก็เพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไปไล่ที่อีกอย่างธุระไม่ใช่ผมไม่อยากเหนื่อยเปล่า เฮ้อ เสร็จแล้วก็ไม่รีบกลับกันสักทีลีลากันอยู่ได้คนอื่นเขาจะได้ใช้ที่ทำมาหากินบ้าง ผมบ่นกับตัวเอง บางคนที่เป็นคนใหญ่คนโตของพื้นที่ จัดงานศพทีต้องปิดตลาดนัดกันเลย ก็มีทำให้พ่อค้าแม่ค้าขายของกันไม่ได้ ใครที่ขายของสดก็ลำบากหน่อยเพราะถ้าไม่ได้ขายหรือขายไม่หมดของก็เสียหาย ตายแล้วก็ยังลำบากคนที่อยู่ ว่าแล้วก็ถอนหายใจยาว ผ่านไปไม่กี่นาทีตอนนี้เริ่มมีคนมาจัดเก็บสถานที่แล้ว รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดขวางก็ถูกขับออกไปจนเกือบหมด ผมเห็นทางเจ้าภาพถือภาพคนตายลงมาจากบนเมรุ ผ่านมาใกล้ๆรถผมพอดีในรูปเป็นชายหน้าจะอายุประมาณเจ็ดสิบปีโดยสังเกตจากวันชาตมรณะที่ถูกพิมพ์ไว้ที่ใต้รูปภาพแม้จะเห็นจากรูปแค่ครึ่งตัวก็พอจะรู้ได้ว่าเป็นคนผอมร่างเล็ก ใบหน้านิ่งเฉยไร้ความรู้สึกบนกรอบรูปมีพวงมาลัยพลาสติกสีขาวดำพาดอยู่มันแกว่งอยู่เบาๆตามจังหวะการเดินของคนถือคนที่ถือรูปลงมาเป็นผู้หญิงดูจากลักษณะและอายุน่าจะเป็นลูกของลุงคนตายก็ได้สะอึกสะอื้นร้องไห้มาตั้งแต่หน้าเมรุแล้วมีผู้ชายอีกคนเดินประคองมาใกล้ๆพอทั้งคู่เดินมาใกล้รถผมทางฝั่งคนขับผู้หญิงก็ปล่อยโฮเสียงดังพร้อมกันนั้นก็เป็นลมล้มตัวพาดมาที่หน้ารถฝั่งคนขับพอดีผู้ชายรีบประคองตัวไว้ไม่ให้ลงไปกองกับพื้นส่วนรูปที่เธอถือมาจะด้วยเหตุบังเอิญหรือความตั้งใจของใครมันมาแปะตั้งอยู่ตรงกระจกหน้ารถ ตรงกับที่ผมนั่งอยู่ห่างกันแค่กระจกกั้นแม้รูปจะเอียงไปตามความลาดเอียงของกระจกหน้ารถทำให้ลักษณะของคนในรูปเหมือนก้มหน้าหากแต่สายตากลับเหมือนเหลือบขึ้นข้างบนมาจ้องมองที่ผมอย่างประหลาด เฮ้ยผมตะโกนลั่นด้วยความตกใจ